ค่ะก็มาดูส่วนผสมของเรานะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีฟักทอง ล้างแล้วนะคะ ก็มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีไข่ไก่ ไข่เป็ด สามฟอง แล้วก็มีเกลือ เกลือนิดหน่อย ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกะทิค่ะ ของเราใช้กะทิชาวเกาะนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่ยากนะคะ มีแค่นี้เองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมันขาดอยู่อย่างเดียวก็คือใบเตยของเราหาไม่ได้ก็เลย ไม่มีไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวไปชมไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้ไข่สามฟองนะคะ ได้ไข่ไก่ไข่เป็ดมาแล้วค่ะสามฟอง ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลของเรา อันนี้เป็นน้ำตาล แท้น้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะคะเนี่ยหอมหอมมะพร้าว นี่ค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ เกลือใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กะทิค่ะกะทิของเรา มีหัวกะทิสดๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะก็ มาคั้นกันเลย ถ้ามีใบเตยนี่จะหอมนะคะ เสียดายของเราหาใบเตยไม่ได้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักฟองออก เพราะว่ามันมีฟอง ถ้ามีฟองนี้จะทำให้ หน้าสังขยาของเราสังขยาของเรา มัน ไม่เนียนนะคะ แต่ ขอโทษค่ะพอดี ลืม ลืมเอาไข่ขาวออก ปกติแล้วต้องเอาไข่ขาวออกนะคะเนี่ย วันนี้ก็ลองทำลองทำเป็นครั้งแรก เดี๋ยวคนให้มันเข้าๆกันก่อนนะคะ ยังไม่ค่อยเข้ากันดีเลย ถ้าใครอยากลองทำก็ทำนะคะ สูตรง่ายๆเลย เพื่อนๆทำได้เลย นี่ค่ะ แต่มันก็กรองเอาไข่ขาวออกด้วย ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไว้แก้ตัวใหม่นะคะ ตอนนี้ลองทำดูก่อน หอมมากเลย หอมน้ำตาลมะพร้าว กลิ่นหอมมากเลย ท่าทางจะอร่อย ชม ชมตัวเอง แม่ได้แล้วนะคะ เป็นไงคะ น่าจะเนียนเนียนขึ้น เดี๋ยวเราเอาไปใส่ฟักทองเลยค่ะ ใส่ล้นเกินไปเดี๋ยว ต้องตักออกอีกนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝา ไม่ได้ เดี๋ยวตอนนึ่งนะคะ มันจะพองขึ้นมาอีก ใส่เยอะเกินลืมไปนะคะ ว่ามันต้องพองขึ้นมา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาแล้ว เดี๋ยวเตรียมนึ่งเลยค่ะ ไปใส่หม้อนึ่งเลย แล้วฟักทองของเราก็อยู่ในหม้อนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ปิดฝาเลย นึ่งไว้สัก อ๋อ มันไม่ได้ ปิดฝาไม่ได้เลย นึ่งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวต้องหาฝาใหญ่ๆกว่านี้หน่อย โอเค เดี๋ยวรอหนึ่งชั่วโมงมาดูกัน ว่าหน้าตาฟักทองสังขยาฟักทองของเราจะเป็นยังไง น่า น่ากินหรือเปล่า เดี๋ยวรอสักพักค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ ฟักทองของเรา นี่ดูค่ะ ครั้งแรก หน้าตาก็จะเละๆหน่อยเพราะนึ่งนานไปนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่า มันจะ เกิดจากไข่เป็ดหรือเปล่าทำให้มันเละนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราต้องแก้ตัวใหม่แล้วล่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ